โอเค testing testing 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12วุ่นวายสวัสดี เสียงเป็นอย่างไร เสียงมันจี่ไหม มันดังไหม มันวุ่นวายไหม มันเป็นยังไงบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเสียงก็ไม่มีปัญหา ชอบเสือกมีปัญหา testing สวัสดี สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
One eternity later.
โอเค นี่คือการทดสอบ ว่าเสียงมันซ่าหรือไม่ไม่มีหลายเหตุผลที่ผมพยายามจัดรายการโดยที่ไม่รู้จะทำอย่างไร ในที่สุดแล้วก็ต้องมานั่งจัดฉากเซตให้สวย เสร็จแล้วถึงเวลาเสียงดันซ่าซึ่งน่าปวดหัวอย่างมาก ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันน่าเบื่อมาก นั่งเฟรมดีๆก็หลุดเฟรมสักพักก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนแรกก็นั่งสวยงามเสร็จแล้วไปมาก็ ทำอะไรไม่ได้แสงก็สวยแต่ว่าถึงเวลามันก็จ้าเกินไปก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เซ็งๆอยู่